ครับก่อนจะไปฝั่งชายแดนนะครับกัมพูชานะครับท่านผู้ชมบ่าวแจ็คก็เตรียมของให้เตรียมพร้อมก็เนาะเอาสายแบตสายชาร์จนะครับเอามาชาร์จมือถือไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าชาร์จมือถือเมื่อตะกี้บ่าวแจ็คเอาไปบินโดรนมาเนาะมือถือมันอะแบตมันก็จะลดลงเอียกะ บ่าวแจ็คว่างๆเนี่ยเวลาบ่าวแจ็คกำลังขับรถระหว่างทาง มันจะได้ชาร์จแบตในมือถือบ่าวแจ็คไป ในตัวเลยนะครับ เปิดในไว้ในปี๊บเนี่ยครับตอนนี้โดนเดินในนี้นะอยู่ในปี๊บนี้หมดเลยนะครับ ยุ่งไปหมดนะครับตอนแรกนะบ่าวแจ็คมาไม่ได้จัดแบบนี้เนี่ยจัดเรียบร้อยเนาะแต่พอดีบ่าวแจ็คต้องทำเวลารีบไปนะครับชายแดน เขตแดนนะครับกัมพูชาเนาะ ก็ชาร์จไว้อย่างนี้แหละครับ
โอเค เรียบร้อย
บริเวณตรงนี้นะครับก็คือส่วนที่แคบที่สุดของประเทศไทยนะครับ 450 เมตรเองนะครับ
ไป เราก็จะไปข้างในต่อนะครับ นี่ฝนก็ตกลงมาอีกแล้ว เรายังอยู่ที่จังหวัดตราดอยู่นะครับท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้นะครับ มาตรฐานแล้วรถจอดตรงไหนวะ รถจอดตรงไหนวะแบบขอสมาเตอร์ พูดว่าเฉยเลย อ๋อ เขตก็ตรงนี้เอง โอเค อันนี้ก็ จุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็ก นี่ท่านผู้ชมนี่ก็เขตกัมพูชานะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเบาจะเคลียร์ของนี้แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เบาเจ๊ก็เข้ามาเรียบร้อยแล้ว อันนี้ต้องมาทำตรงนี้อีกเหรอครับ นี่ก็อันนี้ต้องมายื่นนี้อีกป่ะครับ อ๋อยื่นเรียบร้อยแล้วครับเข้าได้เลยใช่ไหม <laughs>
จัดการนะ
ตอนนี้บาเจ็กก็มาเข้าที่กัมพูชานะไหนๆมาแล้วเนาะไม่อยากเสียเที่ยวก็เลยเข้ามา นี่ได้มาเหยียบแผ่นดินของกัมพูชาแล้วนะครับท่านผู้ชมแนะนำท่านผู้ชมมาได้เลยเนี่ยแค่ใช้แค่พาสปอร์ตอย่างเดียวนะครับเดินเข้าไปได้เลยนะครับแต่ถ้าจะเอามอเตอร์ไซค์เข้าไปอ่ะมันก็เข้าไปได้นะแต่เราทำเรื่องนิดหน่อยก็มีแค่ เล่มรถแค่นั้นเองแล้วก็มาทำอะไรไม่รู้แต่บ่าวแจ้งไม่รู้บ่าวแจ้งไม่กล้ามาคนเดียวเนาะแล้วมาตรงนี้แล้วไม่รู้จะไปที่ไหนเพราะว่าไม่ได้ทำแผน ไม่ได้วางแผนเลยไว้อะไม่ได้วางแผนไว้ก็เลยแค่มาเดินดูใน เขตตะเข็บชายแดนเฉยๆนะครับท่านผู้ชม ก็ โอเคอ่ะ <laughs> ตื่นเต้น ได้มาเหยียบ ผืนแผ่น ดินของ กัมพูชาโอ้โหตรงแหลมตรงนั้นสวยมากเลยอะว่าอยากจะเดินไปอะถ้ามีเวลา เพราะเป็นคนที่ว่าชอบเห็นอะไรยื่นๆไปทะเลเนี่ยจะชอบมาก แล้วตรงนี้เดี๋ยวเราต้องเสียเงินอะไรอีกอะ
ครับหลังจากผ่านเจ้าหน้าที่ไทยมาเรียบร้อยแล้วเนาะจุดตรงนี้ก็คือเจ้าหน้าที่ฝั่งกัมพูชานะครับเพื่อยื่นพาสปอร์ตเนาะแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายรอย ลายมือครับ
ก็ดูนี่ เนี่ย
ไม่ต้องใช้รูปตัวนี้ใช้วิดีโอ
ครับ ครับตอนนี้บ่าวแจ็คก็กรอกเอกสารอะไร เพื่อเข้ามาเที่ยวในประเทศกัมพูชานะครับนี่เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย <laughs> แต่เข้ามานี้ไม่รู้นะเขาคิดเจ้าหน้าที่เขาคิด มาครั้งแรกอะที่ยังไม่เคยมาเสียค่าเข้าอ่ะ200 บาท ไหนๆมาแล้วเราก็ยอมเสียตรงนั้นไปเนาะแล้วทีนี้เราก็เข้ามาข้างใน นี่เราก็มาดูบ้านเมืองเขานะครับก็ร้านเครื่องร้านค้านะครับมีพวกบุหรี่ มีอะไรนี่แหละท่านผู้ชมดูกันเองเหอะนะแต่บ่าวแจ้งไม่ได้แวะซื้อหรอกบ่าวแจ้งแค่มาเดินดูเฉยๆมีผลไม้สตรอเบอรี่มีส้ม นี่นะครับก็ ร้านค้าอันนี้ติดชายแดนเนี่ยนะฝั่งนู้นก็คือฝั่งไทยนะและตรงนี้ที่บ่าวแจ็คยืนอยู่นี่ก็คือฝั่ง กัมพูชา <laughs> เราจะกินอะไรอ่ะ <laughs> มีผลไม้นี่สตรอเบอรี่ด้วย เดี๋ยวเดินดูไปเรื่อยๆแหละเดินไปเรื่อยๆ เสื้อผ้าขายมีเสื้อผ้าขายด้วย สวัสดีครับ นี่ ไม่รู้ว่าฝั่งกัมพูชานี่เขาขับรถฝั่งขวาว่าฝั่งซ้ายก็ไม่รู้ แล้วเราจะขับมานี่เราต้องวางแผนเราต้องทำการบ้านเยอะๆเนาะว่าเราจะไปมาเที่ยวกัมพูชาแถวไหนเนาะ เพราะ มาครั้งนี้บ่าวแจ็คไม่ได้เตรียมพร้อมเรื่องกับ การขับมอเตอร์ไซค์ไงเดี๋ยวถ้ามานะบ่าวแจ็คก็งงหมดอะ เสียเวลาไปเปล่าๆเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าค่อยมา พูดถึงนะช่วงนี้ก็เข้าง่ายออกง่ายนะเพียงแค่เรามีพาสปอร์ตเล่มเดียวเนาะ แล้วก็บัตรประชาชนไม่ต้องใช้เราใช้แค่ พาสปอร์ตแล้วก็มาทำเรื่องแล้วก็มากรอกเอกสาร เดือนปีเกิดแล้วเรามาเที่ยวมาจากไหน ไปเที่ยวอะไรนี่เราก็ ไม่ต้องระบุบ่าวแจ็คก็ไม่ต้องระบุเพราะว่าบ่าวแจ็คก็ กรอกก็ คือกรอกลวกๆอ่ะ <laughs> นี่แหละแล้วเขาก็พิมพ์นิ้วมือลายนิ้วมือ นะครับทั้งเข้าทั้งออกครับฝั่งตอนแรกเราก็ทำที่ฝั่งไทยก่อน ทำฝั่งไทยก่อนแล้วก็ ทำฝั่งไทยก่อนแล้วก็มาฝั่ง กัมพูชา อันนี้ก็โรงแรม แล้วข้างในมีอะไรอ่ะ ก็ติดชายแดนนี่ก็มี โรงแรมเลยนะครับ แล้วโรงแรมมาพักตรงนี้แล้วเขาจะไปเที่ยวที่ไหนต่อเนี่ยคงจะไปแบบกรุ๊ปทัวร์เนาะทัวร์ก็จะพาเที่ยวในเมืองเนาะ แต่บ่าวแจ็คก็เดินอย่างนี้แหละ เหมือน กอยกงเหรอ KOH เกาะกง เกาะกง ฮ่องกงได้ยังไงเนี่ย พอเราเดินเข้ามาข้างในสักพักหนึ่งนะครับเราก็จะมาเจอร้าน ขายของ เนี่ย ขายของเชิงของชำเนาะจะมีร้านค้ามี เครื่องดื่ม แต่ตอนนี้เขาไม่ได้เปิดร้านหมดนะเพราะว่า มันยังเช้าอยู่มั้ง ก็ไม่รู้อ่ะเพราะบ่าวแจ็คเพิ่งมาครั้งแรกด้วย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินแถวนี้แหละ เพราะเราไม่ต้องไปถามไกด์เพราะว่าถึงถามไกด์นะเราก็ไม่ได้ รถเขาอยู่ฝั่งซ้ายนี่ไอ้ตรงพวงมาลัยอ่ะ พวงมาลัยอยู่ฝั่งซ้าย มีรถแท็กซี่ด้วย เดินไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้มันคืออะไรข้างในมีอะไร แต่ถ้ามันไม่มีอะไรมันแค่นี้ก็โอเคเราก็เดินแค่นี้ก็พอ ว่าถือว่าเรา <laughs> ได้มาเที่ยวเกาะกงแล้ว แล้วไอ้ข้างในนี้ Welcome Safari World อ๋อ มันเป็นอะไร Safari World สวนสนุกเหรอ นี่ก็ซูเปอร์มาร์เก็ต ข้างในเป็นอะไรอ่ะเป็นสวนสาธารณะเหรอ เราเดินเข้าไปดูไหมอ่ะ ข้างในนี้คงไม่มีอะไรนอกจากเราจะเอามอเตอร์ไซค์ขับรถไปเนาะหรือไม่ก็เห็นเขาบอกว่าเช่ารถด้วย เช่ามีมอเตอร์ไซค์ใช่เช่าด้วยอ๋อตอนนี้ก็เป็นแบบทะเลอ่ะ เป็นแบบทะเล โอ้โหซุ้มต้นไม้นี้ร่มรื่นดีจัง เดี๋ยวเข้ามาลึกเข้ามาไกลมากๆเนี่ยเดี๋ยวบอกแจ็คออกไปไม่ได้นะยิ่งความจำ ไม่ค่อยดีด้วย <laughs> หลงหลงลืมลืม ตรงข้างในนู้นก็เป็นทะเล นะอ๋อแล้วตรงนี้ก็เป็นแบบคล้ายๆแบบที่นั่งเล่นชิวๆมานั่งพักผ่อนโอ้ย <laughs> ลืมไปเดินกลางเส้นกลางถนน เดินชิวๆตรงทะเลเงี้ย ก็มีขายของก็ขายของเขาเหมือนของไทยนี่แหละดูชายหาดเขาเดินไปดูน้ำทะเลก่อนเนาะน้ำทะเลเขาน้ำทะเลใสหรือเปล่า และสตังค์เบาแจ็คก็เป็นสตังค์ไทย ไม่ได้เป็นสตังค์กัมพูชานะท่านผู้ชม โอ้มุมนั้นสวยอ่ะ น่ะ เครื่องดื่ม แต่ไม่เดินไกลเพราะเดี๋ยวเบาแจ็คต้องไปที่อื่นต่อ เดินไปที่อื่นต่อก็แค่เอาตรงนี้มาให้ท่านผู้ชมดูนิดๆหน่อยๆพอเนาะ โห เนี่ย โอ้ตรงนู้นมันมีศาลา แบบเก่าแก่มั้งน่ะ มุมนั้นก็สวยอะ แต่เราเดินไปไม่ไหวอะเฮ้ยตรงนู้นมันเป็นไอ้อะไรอะ มันเป็นซุ้มเป็นซุ้มเป็นซุ้มด้วยนักท่องเที่ยวเขานั่งเปล่าตรงนู้นน่ะ ดูชายหาดเขาดีมันเป็นทรายหาดละเอียดมากๆเลยอ่ะมันเหมือนชายหาดที่อะไรอ่ะ ที่เกาะล้านอ่ะ โอเคไปที่อื่นต่อ แอนเล่บอกว่าไปที่อื่นต่ออย่างกับไปเคยมา ไม่รู้จักทิกสักที่ เนี่ยต้นไม้เขาก็มีเหมือนของไทยเรา <laughs> อันนี้ก็ต้นสนนะครับ เขาก็พูดภาษากัมพูชานั่นแหละ ก็ทำเราไม่รู้ว่าเราจะพูดอะไรได้เราก็พูดกับเราคนเดียวก็พอคุยกับเราก็พอ เนี่ยก็ดูโดยประมาณเนี่ยครับ ก็จะมีร้านค้า แค่นี้แล้วก็มีไหนนักท่องเที่ยวอ่ะ <laughs> เห็นมีแต่ไอ้ร้านค้านักท่องเที่ยวหายไปไหนหมด อันนี้ก็คือห้องน้ำสาธารณะของเขานะเนี่ย เก็บกี่บาทก็ไม่รู้ แต่ไม่บอกจะไม่เจ็บท้องหรอกนะ มีร้านขายร้านอาไทยด้วยร้านไทย นะเห็นปะ ร้านขายส้มตำนะมีภาษาไทยส้มตำแซ่บๆเนี่ย ร้านเขาจะให้เช่าเป็นอย่างนี้เองนี่เป็นตู้ๆเป็นเขาเรียกเป็นตู้ๆเป็นบล็อกไปแล้วก็จะมีกระจก เป็นสัดเป็นส่วนเวลาใครจะซื้อในก็เปิดคงเคาะหน้าต่าง <laughs> คงเคาะตรงไอ้ทาง เข้ามั้งแล้วก็สั่งของจากเขาอะ ไม่รู้อะ <laughs> บ่าวแจ็คเดาเอา ก็โอเคนะท่านผู้ชมเนาะ ก็นานๆได้มาเที่ยวต่างประเทศที <laughs> บ่าวแจ็คนานๆได้มาเที่ยวต่างประเทศทีโอ้โหแล้วก็ไม่ได้พกสตังค์อะไรเลยสักบาทมีแต่เงินไทย <laughs> ขอไอ้มะเขือเขากินดีมั้งนะ
3000
อันนี้ก็คืออะไร ฝรั่ง
ป้าก็เฮีย
สวัสดีครับ นี่ข้างในก็ร้านค้าคือเขาต้องการเปิดเขาก็เปิดขายให้นักท่องเที่ยวเนาะแต่วันนี้ทำไม ไม่ค่อยเห็นมีนักท่องเที่ยวอาจจะเช้าก็ได้เนาะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวบ่าวแจ็คไปกินที่ฝั่งไทยนู่นแหละเพราะตอนนี้บ่าวแจ็คก็ไม่ได้หิว เพราะกินน้ำเต็มคาบเต็มกระเพาะหมดแล้ว ทุเรียนก็มี ทุเรียนทุเรียนทุเรียน โอเค เดี๋ยว อันนี้รีบเข้าแล้วรีบออก เพราะว่าเดี๋ยวบอกจะต้องไปที่อื่นต่อ อันนี้เฉพาะตรงนี้นะ เดินมาก็เดินมาไกลเหมือนกันนะ ถังขยะ แต่ก็เรื่องความ ไม่รู้ว่าของเขาขยะก็เยอะเหมือนกันเนาะ หรือว่าเขายังไม่ได้จัดการไม่ได้เก็บกวาดตอนเนี้ย นี่ ตรงหน้าป้ายเขาเขียนว่าซาฟารี เดินเอาเรื่องเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม อยากเห็นของเขานี่เนาะอยากเห็น ความเป็นอยู่ วิถีชีวิต ก็ต้องเดินใช่ไหม นะเดี๋ยวถ้าขับมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยเราก็จะไม่รู้ขับเลนซ้ายเลนขวา <laughs> แต่เขาก็ขับเลนขวา อย่างเงี้ยขับอย่างเงี้ย พวงมาลัยเขาอยู่ด้านซ้าย เขาก็ขับด้านอะไรไม่คิดอะ ตอนนี้เราจะกำลังจะเดินออกนะครับเพื่อกลับประเทศไทยนะครับ อยู่ประเทศไทยนี่แหละอุ่นใจสบายใจกว่า สนุกกว่า <laughs> มันสนุกทุกประเทศแหละ แต่เพียงแค่เรายังไม่ ได้จูน ไม่ได้ ปรับสภาพ เดินแค่นี้ขนาดเดินนะวันนี้นะเดินนะง่วงนอน ดูตาเบาแจ็คดิ เป็นชั้นๆแล้วเนี่ย นู่น ฝั่งไทยเรา ดูรถ อะไรรถ service เขาดิ รถมอเตอร์ไซค์ เนี่ยตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ แต่ไม่เข้าไปนะคือคงเป็นแบบร้านอาหารนั่งกินติดริมทะเล ชิวๆโอเค เดี๋ยวบอกแจ็คจะกลับฝั่งไทยแล้วนะครับเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรมากอยู่แถวเขตชายแดนตรงนี้เนาะ เพราะว่าไม่รู้ว่าเขาไปกันที่ไหนแต่เบาแจ็คก็เดินแบบเหงื่อแตกแล้วนะ ก็โอเคแค่นี้ก็พอแล้ว แค่นี้ก็พอใจแล้ว อ๋อขอบคุณครับ ต้อง โอเค มาฝั่งไทยแล้วนะครับมาฝั่งไทยแล้ว ร้อนเหนื่อย <laughs> แต่โอเคสนุกดีสนุกดี เนี่ยอยากไปอ่ะ อยากไปตรงเนี้ย มันไม่มีเวลาแต่ไม่เป็นไร เคยเหรอไม่ได้เคยนี่ <laughs> โอเคครับ ไปต่อไปต่อ ดูคลิปบ่าวเจ๊กอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ